ร้านราชาอะไหล่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกลุยสิจ๊ะ อ่ะต่อปะเล่นไหม
เอาเล่นก็ได้มาสิเปิด
แต่ถ้าแพ้นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับเปิดดิวใหม่แล้วฮะแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะชิงได้ไหมเมื่อวานนี้หัวใจแทบวายนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โหสุดๆครับพี่
ลุ้นกันน่าดูเลยใช่ไหม
ตรงนั้นเลยก็ได้ครับพี่ตรงนั้นเลยก็ได้เดี๋ยวผมเอาไปครับ นี่ฮะ พี่ปุ๊อยากจะวัดดวงกับผมนะครับ เอาละครับ ผมก็ต้องให้โอกาสนี่ฮะพี่ปุ๊ก็เอาโอเคมาวางเดิมพัน
รางวัลใหญ่
เพื่อที่จะเอาเป็นชุดจานเลยนะครับซึ่งผมก็พร้อมที่จะให้พี่ปุ๊อยู่แล้วนะฮะถ้าผิดเหลือแค่รางวัลปลอบใจนะฮะ
ได้ไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเคได้ครับ คุณ <laughs> ผู้ชมครับ ในนี้มีไพ่ทั้งหมด10ใบครับพี่แต้มต่างกันไป1ถึง10ในฐานะที่พี่ใจดีผมเอาออกให้2ด้วยซ้ำ แล้วผมวางเลยนะฮะวางเลยนะครับ ใบแรกผมเปิดให้ก่อนเลยครับพี่3ครับใบต่อไปมากกว่าหรือน้อยกว่าครับพี่ถ้าผิดจบเกมทันทีฮะ
เปิดสองใบนี้ดูได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้
เอา
นี่ฮะ
ต้องไล่ตรงนี้เลยเหรอเอาใดหนึ่งก็ไม่ได้
ใช่ฮะ ไม่ได้ฮะมากกว่าหรือน้อยกว่า
เอามากกว่าแล้วกันนะ
มากกว่านะฮะถ้าผิดเหลือหนังสือเล่มเดียวนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับพี่ปุ๊ทายแล้วนะฮะมากกว่านะครับและผมเปิดเลยครับ 10เลยฮะพี่10มากสุดแล้วฮะฉะนั้น
เอานะ น้อยกว่า
น้อยกว่าแน่นอนฮะน้อยกว่าแน่นอนจะเป็นอะไรเท่านั้นเองถ้าออกมาตัดหน้านี่โอ้โห6ครับพี่
โอ้อันนี้ลำบากใจเลยเนี่ย
กึ่งกลางเลยครับผมกึ่งกลางเลยฮะ
เอาน้อยกว่าอะ
น้อยกว่านะครับน้อยกว่าเหลือ5ใบครับคุณผู้ชมครับเหลือ5ใบครับดูว่าผมจะเสียจานอีกชุดหนึ่งหรือเปล่านะฮะน้อยกว่านะฮะ
น้อยกว่า
น้อยกว่า6นะฮะ
อ่า
4ครับพี่โอ้ตายแล้วมานิ่มๆเลยนะฮะอ่ะใบต่อไปครับพี่ มากกว่าหรือน้อยกว่าครับ ตอนนี้4เลยครับพี่
ตัดสินใจยาก
4 โอ้โห4นี่
ก้ำกึ่งเลยเนาะ
กึ่งกลาง
วัดดวงไปเลยแล้วกัน
จ้ะ
เอา น้อยกว่า
น้อยกว่านะฮะโอ้โหและพี่ปูนี่เขามั่นคงแน่นอนนะไม่มีเปลี่ยนด้วยนะผมไม่ต้องถามย้ำแล้วนะฮะ
ไม่ต้องย้ำแล้ว
ถ้าน้อยกว่าก็คือ โอ้โห คุณผู้ชมครับออกมาเป็น9ฮะพี่ปุ๊ครับผมเสียดายแทนพี่จริงๆนะฮะ
เนาะอีก3ใบเอง
นะไหนดูซิอันนี้
น้อยกว่า
โอ้น้อยกว่านะอันนี้มากกว่าอันนี้น้อยกว่าโอ้สลับกันนะ
เอ๊ะเหมือนสลับกันเลยนะเนี่ย
สลับกันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับและเกมนี้นะฮะเปลี่ยนใหม่ฮะเดี๋ยวผมขอนำเข้าใหม่นะครับเพราะว่าเกมนี้นะฮะ หลังจากดิวที่2นะฮะพี่ปุ๊จากร้านราชาอะไหล่จังหวัดพิษณุโลกไม่สามารถที่จะพิชิตโชคกับอิดไปได้นะฮะด้วยความใจถึงของพี่ปุ๊นั่นเองนะฮะก็ถ่ายไพ่ผิดไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจให้นะพี่ปุ๊พร้อมรับรางวัลปลอบใจหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ
ได้เลย
ไม่ต้องเสียใจนะครับพี่
ไม่เสียใจหรอก
โอกาสเรายังมีนะฮะ
เดี๋ยว งวดหน้ามาอีกแล้วจะเปิดให้ได้เลย
จะเปิดให้ได้เลยนะฮะโอเคถ้าอย่างนั้นพี่ โอ้ไม่เป็นไรนะอันนี้คือรางวัลปลอบใจของเรานะ
แล้วไหนล่ะรางวัล
เนี่ยฮะผมปลอบใจพี่
เนี่ยเหรออันนี้บอกจะเอาซื้อเอาหนังสือให้ไง
อ่านหนังสืออ่ะเดี๋ยว
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหมเจออยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกันโอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน คือความห่วงใยจากใจฉัน
พบอิทธิ์พิชิตโชคค่ะ
ให้ทุกวันโอเค
ที่ร้านราชาอะไหล่พิษณุโลกนะคะก็ ติดตั้งจานดาวเทียมมานานแล้วค่ะแล้วก็เปิดมา10กว่าปีแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทน จาน PSI ในพิษณุโลก แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยยังไม่วายขายของให้เรานะ <laughs> น่ารักมากนะฮะ
นั่นแหละเพื่อของรางวัล
เรื่องของรางวัลใช่ไหมครับน่าเสียดายมากนะ